กราบสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ AudioNice ครับ มี ไฮไลท์เด็ดนะครับสำหรับคนที่กำลังตามหา Integrated Amp นะฮะที่เรียกว่าเป็น Amp Hybrid นะครับผม Amp Hybrid นี่ดีอย่างไรนะครับก็คือเป็นการผสมผสานระหว่างหลอดนะครับที่เป็น tube และก็ Solid State ครับนะฮะเรียกว่า วันนี้ชี้เป้าเพราะอะไรเพราะราคาครับเร้าใจแบบสุดๆนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมเคยนำมาโชว์ให้กับพี่น้องนะฮะวงการเครื่องเสียงได้ชมกันครั้งหนึ่งแล้วกับตัวนี้นะครับแต่วันนี้ราคาเรียกว่าถูกที่สุดนะครับผมและมีจำนวนจำกัดนะครับเพียงสิบตัวแรกเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับวันนี้ผมจะเปิดเพลงให้ฟังกันแบบจะๆนะครับไม่เน้นรีวิวอะไรมากนะครับแต่ว่าเน้นชี้เป้าเลยว่า Integrated Amp ที่ทุกคนกำลังตามหาเลยนะครับดีไซน์สวยทรงคลาสสิกนี่คือแบรนด์ที่มีชื่อว่า PIER Audio ครับเป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสนะครับและตัวนี้ได้รับรางวัลนะครับล่าสุดนะครับของ Diperson Dior ด้วยนะครับเรียกว่ายังมีอีกรางวัลอื่นๆอีกนะครับเพราะว่าดีไซน์ของเขาค่อนข้างจะสวยงามเรียบง่ายมินิมอลหรูหรานะครับดูจาก body แล้วไม่เล็กนะครับและก็ไม่ได้ใหญ่นะครับแต่น้ำหนักผมถือว่าหนักพอสมควรนะครับอยู่ที่สิบแปดกิโลกรัมครับนะฮะดูตรงหน้าจอนะครับจะมีความสวยงามครับเป็นจอ วี ยู นะครับสีออกโทนแบบเหลืองๆทองๆนะครับผมและปุ่ม volume ของเขาก็อย่างดีเลยนะครับสังเกตนะครับว่าการดีไซน์ของเขาจะสวยงามจริงๆแถมตัวถังของเขานะครับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับล้อมรอบนะครับซึ่งดูแล้ว high-end แข็งแกร่งสวยงามที่สำคัญมันคือเสียงนั่นแหละครับนะนะครับตัวนี้เป็นไฮบริดนั่นหมายถึงว่าภาค pre นะครับภาค pre ภาคขยายนะครับของเขา จะใช้หลอดนะครับอยู่ สาม หลอดด้วยกัน คือถ้าเรามองจากด้านบนตรงตะแกรงเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นด้านในว่ามีอยู่ สาม หลอดนะครับ เป็นหลอดเบอร์ หก เอ็น สิบเอ็ด ครับนะฮะและเป็นหลอด N O S ด้วย ซึ่งเสียงจะดีกว่าหลอดทั่วๆไปนะครับ ส่วนภาคขยายนะครับที่เป็นเรียกว่า power นั้นนะครับ จะเป็นแอมแบบ solid นะครับผมเรียกว่าตัวนี้ hybrid ครับ อีกหนึ่งจุดที่พิเศษนะครับ ถ้าดูจากด้านหลังเครื่องแล้วนะครับ เราจะเห็นภาคที่เป็น Pre-in ครับ ซึ่ง PIER Audio นะครับ ก็สามารถทำงานเป็นแบบ Power Amp ได้ด้วยนะครับ โดยใช้ pre นอกเข้ามา in เข้ากับตัวนี้นะครับ และที่ชอบมาก ๆ ใครที่มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงหรือ Turntable อยู่ เขามีภาค Pre Phono นะครับแบบ เอ็ม เอ็ม Input มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนำมา Input เข้ากับเครื่องนี้ได้เลยนะครับ มีเครื่องเล่น มีแอมป์ตัวนี้ มีลำโพงคู่หนึ่งจบเลยนะครับ เล่น Turntable แบบคลาสสิกก็ได้ และแน่นอนครับ เสียงดีมาก ๆ ด้วยนะครับสำหรับ PIER Audio รุ่นนี้ครับ นอกจากนั้นนะครับเขาจะมีรีโมทนะครับมาให้นะครับ โอ้โห วัสดุสวยงามและแข็งแรงมาก ๆ นะครับนะฮะรีโมทก็สามารถปรับโหมดได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น AUX in นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ หรือจะเป็น แอล พี นะครับผมก็คือเล่นกับเครื่องเล่น Turntable นะครับ ในโหมดของ Phono นะครับ และก็โหมดที่เป็น Pre In นะครับ ก็จะกดตรงนี้ได้เลยง่ายดายและก็มีปุ่มปรับ Volume นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าจัดมาให้เรียบร้อยสะดวกครับ มีรีโมทให้ในตัวครับ เหมาะกับใครนะครับผมก็ต้องบอกว่าเหมาะกับคนที่ โอ้ไม่อาจจะไม่อยากลองหลอด แบบตอนแรก ๆ ว่ากลัวมันจะหวานมันจะเฉยอะไรจนเกินไป คนที่ไม่ชอบหลอดจ๋าๆ หรือคนที่แบบบางที solid มันก็แข็งเกินไป ไม่มีความอ่อนช้อยอ่อนหวาน แนะนำเลยครับ ปีแอร์กระแดเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ปีแอร์กระแดงเออเรียกว่า PIER Audio ฝรั่งเศสนะครับผมนะฮะตัวนี้เลยแนะนำเลยนะครับผมตัวนี้ก็คือว่าได้พละกำลัง dynamic ของ Solid State นะครับ และได้ความหวานของหลอด ฟังที่เพลงร้องก็สวยงามนะครับ อิ่มเนื้อมีมวลนะฮะตัวนี้ และมีประกายความสดใสของหลอดอยู่นะฮะ ตามมาด้วยเสียง dynamic เบสที่กระชับหนักแน่น เรียกว่าตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมเล่นแอม high-end แรก ๆ ผมก็ใช้แอมไฮบริดนะนะตอนนั้นผมใช้ของ Unison Research ครับ รุ่น เอส อาร์ วัน นะครับ เป็นแอมหลอดไฮบริดครับ เพราะผมก็อยากได้ความหนักแน่น และอยากได้ความหวานด้วย นี่เลยคือทางเลือกตัวเดียวนะฮะในตลาดตอนนี้นะฮะอ่ะตัวนี้ PIER Audio นะครับ ของเขาจะมีชื่อรุ่นว่า เอ็ม เอส แปดแปดศูนย์ เอส อี ครับ มีอยู่สองสีด้วยกันนะครับ คือสีดำตัวนี้และเป็นสีทองนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบเลย ถ้าใครแบบว่าโอ้เน้นสีทองหน่อยก็ไปสีทองนะครับ แต่ว่าสีดำนี่ก็จะออกเรียบหรูนะ ผมว่าคนน่าจะชอบสีนี้กันเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ราคามาเลยนะครับ ก่อนจะไปฟังเสียงวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะ ราคาปกติเมืองนอกนั้นแพงกว่านี้อยู่แล้วนะครับนะฮะปกติเมืองไทยขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้ชี้เป้าให้พิเศษถูกที่สุดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เหลือเพียง สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม จะหา Integrated Amp ฝรั่งเศสแบบนี้ หน้าตาสวยแบบนี้เสียงดีแบบนี้ในราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ต้อง Pier Audio เลยครับนะฮะและวันนี้นะฮะผม Audio Nice ครับขอชี้เป้าและยืนยันเลยนะครับว่า Pier Audio เสียงดีมากๆ ใครที่ตามหา Integrated Amp ดีๆ สักหนึ่งเครื่องนะครับ ในงบ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทที่ลดมาแล้วนะฮะตัวนี้เลยตอบโจทย์มากๆ เสียงดีเนียนนะครับ ได้ความหวานของหลอดและ dynamic ของ Solid State นะครับผมต้องบอกว่าครบเครื่องครับ ราคาแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้ว สิบ ตัวเท่านั้น ติดต่อได้นะครับ แล้วก็สั่งซื้อได้ที่ร้าน Audio Absolute นะครับ เขามีจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะครับผม และก็สามารถไปซื้อที่ร้านของท่านอาจารย์วิพลได้นะครับ วันนี้จะเปิดเพลงให้ฟังทิ้งท้าย สาม บทเพลงด้วยกัน สาม ท่อนด้วยกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะ เล่นเครื่องเสียงเล่นแบบนี้เลย สมัยนี้ตัวเดียวจบแบบนี้เลยนะครับ Pier Audio สวัสดีครับ
เธอเหม่อลอยในความมืดมน สับสนเสียใจเหลือเกิน เกลียดตัวเองไม่เจ็บเท่าใจ ไรคนสิ้นหนทาง ทุกอย่าง จบเกมแล้วเธอพ่าย อยากตายกว่านี้ไปไม่มีคำอธิบายแต่อยากตอกย้ำให้เธอรู้ว่า คำปลอบโยนใดที่เธอต้องการ แท้จริงอยู่ที่เธอ อยากให้ใครมาเข้าใจ สุดท้ายมีเพียงเธอ อ้อมกอด โอบตัวเองสบาย นานๆเท่าไร มากมายเท่าไรที่เธอมีแต่ให้ แต่นี้ จะหวังพึ่งใครไม่ได้อีก ถูกแล้วชีวิตดำเนินต่อไป ความรักเก็บเหลือไว้ให้ตัวเองบ้าง ชีวิตเธอมีไว้เพื่อเธอ
Fly me to the moon. I let me play among the stars. Let me say was praying like a Jupiter animals. In other words, hold my eye, I hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song, I let me sing forevermore. You are all alone, for all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, darling, I love you.
เออ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องตกท่อกันแล้ว เออ Made in Thailand แดนดินไทยเรา เก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆ มาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยมาลพบุรีอยุธยาธนบุรี ยุคสมัยนี้เป็นกทม เออเดี๋ยวนี้ไม่ต้องตกท่อกันแล้ว Made in Thailand แดนไทยทำเอง จะร้องลำทำเพลง ก็ลำลึกลีลาฝรั่งแอบชอบใจ แต่คนไทยไม่เห็นค่า กลัวน้อยหน้าว่าคุณค่านิยมไม่ทันสมัย เดี๋ยวนี้ก็มีโอท็อปแล้วทันสมัยแล้ว Made in Thailand แฟนๆคงเข้าใจว่าผลิตผลคนไทย เราใช้เองทำเอง ตัดเย็บเสื้อผ้ากางกงกางเกงกางเกงยีน แล้วขึ้นเครื่องบินไปส่งเข้ามา คนไทยได้นะฝรั่งมังค่าได้เงิน แหมน่าเจ็บใจ